ลักคาย ตัวละครระดับ ยู อาร์ สาย support ราชินีแห่งเสียงเพลง ตัวแจกฟรีที่ดีมากๆสำหรับสายฟรี แต่จะเรียกว่าเป็นตัวละครแจกฟรีก็ถือว่าไม่ถูกต้องนักนะครับ เพราะว่าต้องใช้ความสามารถในการได้มาในหอคอยชั้นที่ สิบสี่ ซึ่งก็จากที่ทำไกด์ไปนะครับ ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นนะครับที่เล่นมาไม่นานมากประมาณไม่เกิน หนึ่ง เดือนเนี่ย อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากมากๆ เพราะว่านอกจากจะต้องใช้ตัวระดับ ยู อาร์ ค่อนข้างหลายตัวแล้วนะครับ ก็จะมีในเรื่องของทรัพยากรที่คุณจำเป็นจะต้องอัพ ตัวละครหลักๆที่ต้องใช้ในการผ่าน ทั้งในส่วนของการขยาย เอส พี นะครับ แล้วก็อัพ อี เอ็กซ์ Skill รวมไปถึงตัวละคร Ultimate ก็ต้องขยายเป็นเลเวลหนึ่งร้อย นะครับ จากการใช้เงิน หนึ่ง ล้านด้วย อันดับแรกขอเทียบค่า status กับตัวละครอื่นก่อนนะครับ ก็ถ้าเกิดนับเป็นตัวละครฟรีนะครับ ถือว่ามี status ที่สูงมาก ทั้งในแง่ของค่า range นะครับที่สูงถึง หกร้อยสิบเก้า ถ้าเทียบกับตัวละครสาย support ด้วยกัน พวกตัวเด่นๆนะครับ ก็อย่างพวกตัวแจกนะครับ ที่เป็นของสีทอง เอส เอส อาร์ ก็จะมีเจ้า อี โอ นะครับ range ห้าร้อยเก้าสิบสาม หรือจะเป็นเจ้าไกอานะครับ ก็จะเป็น หกร้อยหนึ่ง แล้วก็ตัวแจกจากกันดั้มวิงนะครับ ก็จะเป็นเจ้าคอเตอร์ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก อีกตัวหนึ่งที่ใกล้เคียงกันก็จะเป็นไกมุราโคโมนะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับ ในฐานะของการที่เป็น ยู อาร์ ตัวแรกแจกฟรีนะ ก็เป็นตัวละครที่มีค่า range สูงที่สุดนะครับ ถ้าเทียบกับตัวฟรี แต่แน่นอนว่าถ้าเกิดไปเทียบกับพวกตัวละครที่เป็นตัวกาชานะครับ อย่างเช่นเจ้าคีรานะครับ support ยู อาร์ ที่มาพร้อมกับ Freedom ก็มีค่า range นะครับสูงถึง หกร้อยเก้าสิบห้า อันนี้ก็ถือว่าภรรยาแพ้สามีไปนะ ต่อไปอีกค่าหนึ่งที่เด่นมากๆก็จะเป็นค่า Awaken นะครับที่สูงถึง หกร้อยเก้าสิบหก เพราะว่ามี ability นะครับในการเพิ่ม Coordinator Level สี่ Awaken Reaction ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็ทำให้ Reaction สูงขึ้นด้วยนะครับ มีโอกาสในการหลบมากขึ้น หก ถึง หกร้อยสี่สิบเก้า ถ้าเทียบกับตัวละครแจกฟรีที่มีค่า Awaken สูงก็จะมีเทียบกับเช่าชูจิได้นะครับ ห้าร้อยแปดสิบหก กับ Xavier ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ตรงส่วนนี้ถ้าเกิดมาเทียบกับเจ้าคีรานะครับ คีราก็จะมีค่า Awaken น้อยกว่านะ แต่ว่าตรงข้ามก็คือมี range สูงกว่า อันนี้ Awaken หกร้อยหกสิบสาม ดังนั้นในแง่ของค่า Awaken นะครับ อันนี้ถือว่าเมียชนะผัวไปนะ แต่ถ้าเกิดไปเทียบกับคีรานะครับ ร่างดาบแดงที่เป็นตัวขับ Strike Freedom นะครับ อันนี้จะเป็นตัวละครที่เด่นที่สุดในเรื่องของค่า Awaken นะครับ ทำให้โจมตีได้แรงมากๆ ถึง เจ็ดร้อยแปดสิบห้า นั่นเอง นั่นเพราะว่าร่างนี้นะครับจะมีค่า Super Coordinator Level ห้า นะ Awaken ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นในส่วนของค่า Awaken นะครับ ก็ถือว่าเอาชนะตัวฟรีทั้งหมดได้ แต่ยังเอาชนะตัวกาชาแท้ๆไม่ได้นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นค่า melee นะครับ ถือว่าค่อนข้างต่ำ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถ้าเทียบกับตัวละครสาย melee นะครับ ก็จะมีทั้งมาชูที่มากกว่าถึง หกร้อยสามสิบห้า คุณแม่ชิโกะ หกร้อยแปดสิบหก หรือถ้าเทียบกับน้องเนียงก็จะเท่ากันคือ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า อีกตัวหนึ่งจะเป็นลอนโดนะครับที่ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็จะน้อยกว่าเล็กน้อย โดยรวมแล้วลักคายถือว่าเด่นทั้ง สาม ค่านะครับ ถ้าไล่ตามลำดับความสำคัญก็ควรจะไปขับหุ่นที่เน้น Awaken Red ก่อน Melee ส่วนค่า Defense ก็ถือว่ากลางๆนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับตัวละครอื่นที่เป็น ยู อาร์ ในสายเดียวกันนะครับ พวก Support กับดาบแดง ต่อมาจะเป็นเรื่องของ Ability นะครับ ก็นอกจากในส่วนของ Awaken กับ Reaction ที่เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็จะมีกระสุน Support หนึ่งนัด ไม่ว่าจะขับ type ใดก็ตาม ถ้าเกิดขับ type Support นะครับ จะลด อี เอ็น ในการใช้งานลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขนาด Support แล้วก็มีความสามารถในการเพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าขับ Triple Shift Alliance นะครับ ก็จะเป็นหุ่นนะครับของซีรีส์ Seed ในภาคแรกที่ไม่ใช่ Destiny ก็จะมีทั้งตัวที่เป็น ยู อาร์ นะครับ Justice จะมี Freedom นะครับร่าง Support แล้วก็ตัวที่เป็นหุ่นฟรีก็จะมีเจ้า Dragoon Strike นะครับ ดาบแดง ดาบแดง Justice Meteor แล้วก็ Support Freedom Meteor Support Perfect Strike หรือแม้กระทั่งตัวละครที่เก่งมากๆนะครับ ถ้าเกิดคุณปลด เอช พี ร้อยได้ก็จะเป็นเจ้า Freedom ถ้าไม่นับตัวละครที่เป็น unit ยู อาร์ กาชาแล้วนะครับ อย่างเจ้า Justice หรือว่า Freedom เนี่ย ก็จะมีตัวละครที่แนะนำนะครับในตัวสายสร้าง อย่างเจ้า Dragoon Strike นะครับ ที่มี Attack สูงสุดนะ ที่เป็นไปได้คือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มีอาวุธนะครับที่เน้นในเรื่องของค่า Awaken นะครับ อย่างท่า Dragoon System ระยะ สี่ ช่อง ห้าพันสี่สิบ นะครับ ตัวนี้จะคิดว่าจะแรงมากๆ เพราะว่าใช้ Awaken ในการคำนวณ หรือเจ้า Justice Meteor ก็ขับได้นะครับ แต่ว่ามันจะใช้ท่าแรงสุดเนี่ย มันจะเป็นใช้ range ในการคำนวณนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้แรงเท่า เช่นเดียวกันในอาวุธ map นะครับ ก็ใช้ range ในการคำนวณ อีกลำก็จะเป็นเจ้า Freedom Meteor นะครับ ที่ damage อาจจะต่ำกว่าเพราะว่าเป็นสาย support นะ อาวุธแรงสุดก็จะเป็นระยะ ห้า ช่องใช้ range เช่นเดียวกันนะครับ map ก็เป็น range ในส่วนของ debuff นะครับ ก็จะมี Def Down ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ max สุด เลเวล ห้า หรือจะเป็นเจ้า Perfect Strike ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ range นะ อาจจะไม่ได้แรงเท่ากับดากูน แล้วก็มีท่าเพิ่ม beam สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับอีกท่าก็จะเป็นเพิ่ม physic ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเจ้า Freedom เนี่ยถึงแม้ว่าถ้าเกิดขยาย max นะครับ damage สูงสุดจะเป็น หกพัน ก็ตาม แต่ว่าใช้ range ในการคำนวณ ในส่วนนี้ผมคิดว่า damage ที่ได้นั้น น่าจะได้น้อยกว่าเจ้าดากูนนะครับ ที่ถึงแม้ตัวที่เป็นท่าแรงสุดอาจจะเป็น ห้าพันสี่สิบ แต่ว่าใช้ Awaken ที่ค่า status สูงกว่า ในส่วนนี้ตัวเลือกอื่นๆนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ขับ Triple Shift Alliance นะ เป็นหุ่นของซีรีส์ Seed แล้วก็ไม่ได้เอา damage กับลด damage เพิ่มอ่ะ ก็จะมีหุ่นน่าสนใจของฝั่ง ยู ซี ที่คิดว่าน่าจะได้ใช้บ่อยๆนะครับ คุณจะเห็นผมใช้ตัวนี้บ่อยมากคือเจ้าเซต้าแดง ที่มีอาวุธสองชนิดนะครับ คำนวณด้วย Awaken ทั้งคู่ แล้วก็เป็น debuff ที่ผมใช้บ่อยนะครับ คือเพิ่ม Special ยี่สิบห้า กับลด Defense สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกลำที่อาจจะได้ขับก็จะเป็นเจ้าเลดกันดั้มนะครับ ที่อาวุธแรงสุดคือบิดเนี่ย ก็จะคำนวณด้วย Awaken Def Down สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าลำเนี้ยถ้าพูดจริงๆก็ควรจะให้เจ้าชูจิขับมากกว่านะครับ เพราะว่าจะได้สองกระสุน ในแง่ศักยภาพโดยรวมก็ถือว่าเจ้าลักคายนะครับถือว่าโดดเด่นในเกือบทุกด้านยกเว้นจำนวนกระสุนนะครับที่ได้แค่หนึ่งนัดถ้าเทียบกับตัว ยู อาร์ ตัวอื่นแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าถ้าเกิดมามีสองกระสุนเท่ากับคีระนะครับก็คงจะไม่มีใครใช้เจ้าคีระที่เป็นกาชาแล้วล่ะ หรือแม้กระทั่งตัวละครอื่นนะครับที่เป็น ยู อาร์ กาชาเช่นกันก็มักจะมีสองกระสุนที่อย่างน้อยๆก็ควรจะต้องโดดเด่นกว่าตัวละครสายฟรี ส่วนสุดท้ายที่จะพูดถึงคือ skill นะครับ skill เด่นสุดคือ skill ที่เป็น unique เลยนะครับก็คือ เอ็ม พี Up เป็นระยะ range นะครับระยะศูนย์ถึงสองช่องก็คือเพิ่มให้ตัวเองแล้วก็เพื่อนๆรอบตัวนะครับในระยะสูงสุดคือสองช่อง ใช้ เอส พี มากถึงสิบแต่ว่าเพิ่ม เอ็ม พี นะครับได้ถึงห้าต่อทุกตัวละครนะครับเป็น skill หมู่ อีก skill นึงที่คิดว่าน่าจะได้ใช้นะครับก็คือหลังจากใช้ท่านี้นะครับจะเหลืออีกห้า เอส พี เนี่ยก็ไปใช้ในการเพิ่มระยะเดินได้นะครับเพื่อเข้าระยะในการยิงศัตรูให้โดน ส่วนลดเย็นผมคิดว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ก็จะขอทดสอบ damage ของเจ้าลักคายให้ดูนะครับในด่าน Eternal Expert สอง ก็จะเอาตัวที่แรงที่สุดเท่าที่ผมมีนะครับอย่างเจ้า Strike Freedom โดยเจ้า Strike Freedom นะครับท่าที่เป็น อี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะดึงจากค่า status ที่สูงที่สุดมาใช้นะครับอย่างกรณีนี้ก็จะเป็นดึง Awaken มาใช้ โดย type ของอาวุธจะเป็น Beam Special ก็จะต้องทำการแปะนะครับ debuff ให้เต็มที่ก่อนหน้าเริ่มจาก แปะลด def down นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยิงตัวล่างเนาะ แล้วก็แปะ beam เพิ่ม
無駄だよ。
แล้วก็จะเป็นแปะ special เพิ่มนะครับ
俺の勝ちだ。
ก็จะครบทั้งสาม type นะ บอสติดหมดแล้วนะครับทั้งลด defense เพิ่ม beam แล้วก็เพิ่ม special นะครับก็ทำให้ท่า อี เอ็กซ์ ท่านี้แรงที่สุดนะข้อดีข้อหนึ่งของอาวุธ อี เอ็กซ์ ก็คือว่ามันจะมีสอง type อาวุธนะครับทำให้ถูกขยาย damage ได้ มาก เดี๋ยวเพิ่ม เอ็ม พี ให้กับตัวเองนะครับ
事態を最悪な方向へと進めないために。
แล้วก็ยิงจากระยะไกลสุด ก็ยิงได้แรงถึง แปดหมื่นหกพัน นะครับ อันนี้ศัตรูในระดับของ อี เอ็กซ์ นะ Expert ในส่วนนี้จะขอทดสอบ damage ของตัวละครที่ขับตรงสายแท้ๆนะครับ ที่มี Awaken สูงถึง เจ็ดร้อยแปดสิบห้า อย่างเจ้าคิระดาบแดงนะ อ่ะ อันนี้สถานการณ์เดียวกันนะครับ ก็คือแปะทุกอย่างครบหมดแล้วนะ ทั้ง Def Down เพิ่ม Special เพิ่ม Beam อ่ะ ถ้าเป็นเจ้าคิระนะครับ ที่มีความสามารถในการ burst damage นะครับ ก็จะยิงได้แรงถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ก็ถือว่าต่างกันไม่เยอะนะครับ เพราะที่ต่างกันก็จะเป็นการเพิ่ม damage สิบ เอ่อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหม เจ้าคิระล่างนี้นะครับ จะเป็นการลด damage อย่างเดียวนะ ไม่มีการเพิ่ม damage จากตัว skill ก็จะมีแค่ burst damage เพิ่มเติม ตรงนี้นะครับที่ สิบห้า แล้วก็ ability หลักก็จะเป็นเพิ่ม damage ยี่สิบ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าลักคายถือว่าทำได้ดีนะครับ ในฐานะที่เป็นตัวแจกนะ ต่อไปขอเทียบกับตัวละคร ยู อาร์ อีกตัวนะครับ อย่างเจ้า Freedom ตัวนี้ผมได้มาแค่ศูนย์ดาวนะ ก็อาจจะไม่ได้ยิงแรงมากนะครับ ตัวนี้ถ้า อี เอ็กซ์ จะคำนวณด้วย Awaken นะครับ สูงที่สุดของลักคาย แล้วก็เป็น Beam Physics สำหรับคราวนี้นะครับ ก็จะแปลในส่วนของ Debuff มี Def Down สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่ม Beam เพิ่ม Physics สามสิบห้า ก็มี P ให้กับตัวเองนะครับ แล้วก
私もすでに
็
覚悟はできています。
skill นะครับ ถ้าเป็น map จะได้อยู่ที่ สองหมื่นแปดร้อย ถ้าท่าแรงสุด อี เอ็กซ์ นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับระยะเพราะว่าตัวหุ่น support นะ ได้แค่ สามหมื่นสองพัน แล้วถ้าเกิดเป็นคิระล่าง support ขับนะครับ ตัวนี้ก็จะเด่นด้าน range เนาะ เพราะฉะนั้นค่า range ที่สูงสุดนะครับ จะถูกนำมาคำนวณใน skill อี เอ็กซ์ เงื่อนไขเดียวกันนะครับ ก็คือศัตรูแปด debuff สามอันเหมือนกัน คือ Defense Down สามสิบ Beam กับ Physics สามสิบห้า เจ้าคิระขับนะครับ เจ้าคิระล่างนี้นะ ไม่มี skill ในการเพิ่มอะไรเลย ก็จะยิง อี เอ็กซ์ อยู่ที่เบากว่าด้วยนะครับ เพราะว่าไม่มีค่า เอ็ม พี ไง เหลือแค่ สามหมื่นหนึ่งพัน ต่อไปจะเอามาขับเจ้าดากุนสไตร์นะครับ ตัวสร้าง ที่ skill แรงสุดก็จะเป็นดากุนซิสเต็มนะครับ Awaken Special ศัตรูก็จะมี debuff นะครับในการลด Def แล้วก็เพิ่ม Special
私もすでに覚悟はできています。
เขาจะยิงได้แรงสุดประมาณ สามหมื่น นะครับ ตามศักยภาพแหละ เพราะว่าตัวคูณ
止まってください。
debuff มันไม่ได้เยอะเท่ากับ skill อี เอ็กซ์ นั่นเอง สุดท้ายก็จะเป็นการทดสอบการใช้งานกับหุ่นซีรีส์ของ ยู ซี นะครับ อย่างเซต้าแดงกันบ้าง ปกติผมจะใช้ Xavier นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ Awaken สูงที่สุดแล้วนะครับ ในสาย Support ที่เป็นตัวฟรี ก็อย่างน้อยกว่าชูจินะครับ แต่อย่างที่บอกแหละว่าชูจิควรจะไปขับเรดกันดั้มได้สองกระสุนนะ ในปกติเจ้าเซต้าแดงผมจะใช้ Xavier ขับในช่วงหลังๆไง ในการทำไกด์ต่างๆ ก็เนื่องจากสองท่านี้นะครับคำนวณได้ Awaken ทั้งคู่นะ ก็ท่าที่เบากว่านะครับอยู่ที่ หมื่นหนึ่งพัน อีกท่าหนึ่งจะ หมื่นสามพัน นะ เอาท่าแรงสุดนะครับ หมื่นสามพัน โจมตีด้วย Xavier เทียบกับการขับด้วยลักคาย
私は不要な戦いを望みません。
ก็ถือว่าแรงขึ้นเยอะนะครับ หมื่นหกพัน กับ หมื่นแปดพัน ว่าอันนี้เป็นศัตรูที่ค่อนข้างจะหนามากๆนะครับใน Expert หมายเลขหนึ่ง
事態を最悪な方向へと進めないために、この世界にまだ犠牲を増やそうというのですか。私は不要な戦いを望みません。よしてください。やめてください。
อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานนะครับ ท่าในการเพิ่ม เอ็ม พี อ่ะ โดยหลักการแล้ว ท่านี้จะเป็นท่าที่ใช้ได้เฉพาะตอนอยู่กับที่นะครับ ถ้าเกิดเคลื่อนไหวเนี่ย จะเป็นท่าที่ถูกล็อกไว้ไม่สามารถใช้งานได้ เพราะฉะนั้นโดยคอนเซปต์แล้ว ก็ควรจะต้องเอาตัวละครที่จำเป็นต้องเพิ่มค่า เอ็ม พี นะครับ มาลายล้อมนางไว้นะ อาจจะเป็นการโจมตีไปก่อนนะครับ เพื่อจัดตำแหน่ง หลังจากนั้นก็คือให้นางใช้นะครับ จะเป็นการเพิ่ม เอ็ม พี ได้หลายตัวมากที่สุด
私もすでに覚悟はできています。
สำหรับด่านที่ไม่ใช่ Expert นะครับ ผมคิดว่านางจะโจมตีได้ค่อนข้างแรงระดับหนึ่งนะ โดยรวมถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆสำหรับสายฟรี แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ได้หลายแบบนะครับ โดยเฉพาะค่า เอ็ม พี ให้กับทั้งทีม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ